ครับสวัสดีครับ ทักทายไปยัง FC ทุกท่านครับยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่อง YouTube เสี่ยเบียร์อุบลครับ โอ้ แรงแท้ โอ้ เพราะว่าหน้างานตรงนี้โหดมากนะนี่ วันนี้พามาอยู่ที่หนองช้างใหญ่ครับ อยู่ที่หนองช้างใหญ่ หน้างาน10 ล้อครับวันนี้ เขาบอกว่าหน้างานโหดจัดครับจริงไหม ชมกันหน่อยดิโหดจริงไหม <laughs> โอ้แดดร้อนอบอ้าวครับ30 กว่าองศาได้ครับวันนี้ โอ้ยหอนคักหอนแน่ครับ ร้อนมากถึงร้อนน้อย <laughs> โอ้วันนี้อยู่กับ เจ้า SK 200 Super XN ครับ-8ครับคันนี้ Mark X เจอกับ10 ล้อตัวแรง นี่ ดูทางอาจจะไม่โหดนะเดี๋ยวรอดูตอนออกละครับ ตอนออกเขาบอกว่าโหดมากนะ เสียตูดทุกคัน ไม่มีคันไหนไม่เสียตูดมาผ่านไปตักที่3หรือ2วะเด็ก โอ้ย ลงเลยได้บัน เขาจะแบกกันกี่ตักเนาะเอ้ามีรถวิ่งอยู่2คันครับฟูโซ่ ฟูโซ่ครับคันนี้ แม่10 ล้อนี่ต้องแบกได้ใจแล้วพี่ใส่เยอะๆเลยครับ ใส่เยอะๆให้ผมดูหน่อยสิ โอ้ย เมื่อวานนี้โรงงานวันที่ตัวนี้ก็น่าจะวันที่2เลยวันที่2วันที่3นี่แหละครับ ไป รอดไม่รอด รอดไม่รอด ไป ไม่รอดหรอกดิ เอ๊ เรียบร้อยครับเสียตูดอีกหนึ่งคัน โอ้ แม่ หน้างานนี่ หนืดจัดเลยครับทางนี่ เรียบร้อยไปเรียบร้อยครับเรียบร้อยดี เรียบร้อยดีไม่มีอะไรเกิดขึ้น ต้องเดินบ่อยๆครับต้องเดินบ่อยๆครับหัดเดินด้วย <laughs> หยอกหยอกครับ มาอีกหนึ่งคันครับฟูโซ่ เข้าประจำที่ นี่ โอ้ย โอ้ ไม่กลัวเลย เดี๋ยวเจอกันตอนออกครับ เดี๋ยวได้ร้องอาเลย <laughs> โอ้ เด็กอย่างนี้ นี่ก็แบกไม่เยอะครับ แบกประมาณ 6-7 ตักครับ10 ล้อ รถ ดัมเล็กนี่รถ6 ล้อเราก็จะแบกประมาณ 3-4 ตัก ไม่เกิน5 ตัก เรื่องงานก็ประมาณนี้แหละ อาจจะไม่โหดเท่าไหร่ครับ แต่สภาพแบบนี้ก็ถือว่าโหดแล้วนี่ทางขึ้นนี่ ทางขึ้นนี่สุดจัดแล้วครับนี่ ถือว่าแบกเยอะเหมือนกันนะครับ แบกเยอะใช้ได้เลย โอ้แดดร้อนแดดยามบ่ายนี่ร้อนมาก มาลูกพี่ เสียตัวแน่นอนครับไม่ต้องสืบแม่ยังขึ้นไม่ได้เลย โอ้ยทางหนืดจัดครับ โอ้ยจำเพาเลย โอ้ ไอ้ยะ ดินมันไม่เกาะตัวเลย ดินไม่เกาะตัวเลยครับเนี่ย เราเห็นได้ชัดเลย โอ้ย แมคโครนี่ก็ต้องขยันลูบทางใหม่หน่อยครับ ไอ้ยะ SK 200ครับ Super XN ครับอันนี้-8เครื่องยนต์ก็ JO5E-TG 153 แรงม้าครับคันนี้ ใบแดก80 เซลลูเลอร์6หรือ7เนี่ยเซลลูเลอร์7ตัว carrier 2ตัวครับ โอ้ยเริ่มมีลมเข้ามาแล้ว ทำทางอยู่ครับตอนนี้ เอาเดี๋ยวรออีกสักแป๊บหนึ่งครับ เดี๋ยวรออีกสักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวรถดำมาครับ โอ้ยมาต่อครับ ยังอยู่ที่หน้างาน10 ล้อครับอันนี้ เอ๊ะทางหนึ่งจัดนะ โอ้ลมจะแรงนิดหนึ่งครับแดดก็เริ่มส่องแล้วครับ เวลาประมาณ ใกล้จะบ่ายสองโอ้ได้เสียงสายพานแอร์มั้ง ทางยุ่มมากดินไม่เกาะตัวกันเลยครับ ดินยังเป็นเละๆอยู่เลย ถือว่าแบกกันมากครับเนี่ยตักที่2แล้วครับนี่ แบกประมาณ 5-6 ตักได้ครับ ถ้าทางวิ่งได้สะดวกนี่น่าจะ น่าจะแบกกว่านี้อยู่ น่าตักที่3ใช่ไหม โอ้แต่ว่าเป็นดิน เหนียวนะครับ ดินเหนียวเยอะมาก เป็นเหนียวเป็นเลนไปเลยครับด้านล่าง โอ้ย ดำนี่ติดดำแน่นอนครับ มีวิธีแก้ไขครับผ้าใบปู <laughs> ผ้าใบปูนี่ไม่มีทางติดครับแต่ว่าลงทุนนิดหนึ่งครับ ลงทุนหลักหมื่นแล้วถ้าผ้าใบเนี่ย ไม่ต้องเอาหนาก็ได้นะ โอ้ย เสียตูดครับ ถ้าไม่ดันช่วยก็ไม่ได้ครับ ไป โอ้จำเพาเลย ดินมันไม่เกาะกันนะเขาเรียกว่าดินมันยังแตกตัวอยู่ครับ เรียบร้อยแล้วเนี่ย โอ้ย เต็มเพลาเลยครับนี่ โอ้ ดินยุบมากครับ หน้างาน โอ้ โอ้ ยะ โอ้ ยับจะนับ <laughs> แมคโครก็เกาทางอีกแล้วครับ เอา สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ผมสำหรับการติดตามรับชมของ FC ทุกท่านครับ ไว้เจอกันใหม่ครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ